時を抜け出せない。渦巻く闇をさまよってる。いつか巡り合う流した涙、強く根を張って沈んでく心深く消えてゆく、繰り返す悲しみに突きつけ。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับรายการ Mio Studio อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นข้อมูลตัวละครของลาสบอสของนิยายเล่มแรกอิบุสึคิพานิเอะนั่นเองนะครับ ถึงบทในอนิเมะจะดูตัวประกอบแล้วพลังกากมากก็ตาม เธอเป็นกึ่งภูตระดับโดมิเนียนที่แข็งแกร่งที่สุดเลย และเป็นลาสบอสของบทอาณาเขตที่ 10 อีกด้วย ความโหดและความชั่วร้ายของเธอ ถ้าใครยังไม่รู้ก็ไปฟังสปอย ภาคแยกคุรุมิฉบับนิยายได้เลยนะครับ ที่ผมสปอยไป 5 ตอนจบนะ ก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะครับ ที่ใต้คลิป หรือไม่ก็กดตัวไอขวาบนของจอได้เลยนะครับผมนะ เอาละข้อมูลของพานิเอะจะมีอะไรบ้างก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ Doll Master Dominion แห่งอาณาเขตที่ 10 อิบูสึคิพานิเอะทูตสวรรค์นิรนาม ทารอส ความสามารถ เธอสามารถควบคุมตุ๊กตาได้อิสระ และตุ๊กตาแต่ละตัวก็แตกต่างกัน แบบแรก ตุ๊กตาเปล่าๆ ที่พานิเอะควบคุมจากระยะไกล จะสามารถพูดตามที่เจ้าตัวพูดได้ และไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วในร่างกายสามารถเก็บตุ๊กตาตัวเล็กได้ถึง 300 กว่าตัว ใช้ตอนสร้างตุ๊กตาพานิเอะเพื่อหลอกศัตรูว่าตัวเองตายไปแล้ว แบบที่ 2 ตุ๊กตาเปล่าๆ ที่มีความนึกคิดเป็นของตัวเอง ใช้ตอนสร้างฟอร์สขึ้นมา และมีความสามารถเหมือนแบบแรกที่สามารถยัดตุ๊กตาตัวเล็กๆ เข้าไปในร่างกายได้ แบบที่ 3 ตุ๊กตาที่สร้างขึ้นมาจากเซฟิล่าของกึ่งผู้ที่ตายไปแล้ว เป็นตุ๊กตาที่มีความนึกคิด และมีขนาดตัวเล็กกว่า 2 แบบที่กล่าวมา พวกมันมีความสามารถตามกึ่งผู้ที่สร้างขึ้นมา แล้วยังโดนล้างสมองให้เชื่อฟังตามคำสั่งของดอมาสเตอร์เป็นอย่างดี แบบที่ 4 จะมีแค่ในฉบับอนิเมะ ตุ๊กตาเปล่าๆ ไม่มีชีวิต ซึ่งร่างจริงสามารถควบคุมได้และใช้โจมตีศัตรูแทนอาวุธได้ มีพลังโจมตีที่ดูต่ำมากๆ ไม่รู้ว่าฉบับอนิเมะ nerf ลงหรือเปล่า แต่ความโหดในฉบับนิยายเหนือกว่ามาก ประวัติของพานิเอะตอนเกิดขึ้นมาในโลกข้างเคียง เธอก็ไม่สามารถเดินได้ตั้งแต่แรก และใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว มีแค่พลังที่สามารถสร้างตุ๊กตาได้มาเป็นเพื่อนกับเธอเท่านั้น เธอรู้สึกเกลียดกึ่งภูตคนอื่นที่เอาแต่ฆ่ากัน และเธออยากจะอยู่เหนือกว่าใครๆ จะปกครองอาณาเขตแห่งนี้ที่ภูตโทกะไม่อยู่ และเปลี่ยนแปลงกฎทุกสิ่ง เธอใช้เพียงแค่ตุ๊กตาในการขึ้นครองเป็นโดมิเนียนแห่งอาณาเขตที่ 10 และไม่เคยเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง เวลาสื่อสารกับอาณาเขตอื่นๆ หรือมาเจอกับกึ่งภูต ก็จะใช้เพียงแค่ตุ๊กตามาพูดคุย จนได้ฉายาว่า Doll Master ผู้ใช้ตุ๊กตานั่นเอง แต่เธอก็ต้องการกองทัพที่แข็งแกร่ง เพื่อจะได้ไม่มีใครหาตัวจริงของเธอเจอ หรือว่ากำจัดเธอได้ เลยหลอกกึ่งภูตมาร่วมเกมฆ่าฟันกัน และมีข้อเสนอว่าคนที่ชนะเป็นคนสุดท้ายก็จะได้รางวัลคือเซฟิล่าที่มีพลังของกึ่งภูตทั้งหมด 100 ตน แต่ก็ไม่มีใครชนะเลย เพราะว่าโดนเธอฆ่าทิ้งหมด ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ และสร้างกองทัพตุ๊กตาเป็นจำนวนมาก แต่สุดท้ายก็โดนคุรุมิภูตตัวจริงถล่มกองทัพนับ 2,000 คน จนพังพินาศ และหาตัวจริงของ Doll Master เจอ จากนั้นก็โดนฮิบิกิฆ่าตาย เธอจากไปด้วยรอยยิ้ม เพราะว่าลึกๆในใจ ก็อยากจะถูกปลดปล่อยจากความทรมานที่เดินไม่ได้แบบนี้มาตลอด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของพาเดเอะผู้คุมอาณาเขตที่ 10 ของโทกะ ชอบเรื่องราวของเธอกันบ้างหรือเปล่าสำหรับพลังความสามารถของทูตสวรรค์นิรนามของเธอก็ค่อนข้างโกงไม่ใช่เล่นเหมือนกัน ยังเหลือกึ่งภูตอีก 2 คนที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ ก็จะทำตามมาทีหลังอย่างแน่นอนนะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะทำอยู่นะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปข้อมูลของใคร ก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ และสามารถโดเนทที่ True Wallet เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปข้อมูลของกึ่งภูตอีก 9 ตนที่ผมทำไปแล้วก็กดที่ข้างซ้ายของจอไปดูได้เลยนะครับผม